สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บเห็ดผึ้งข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เห็นแล้วสองดอก ดอกใหญ่ๆ งามๆ สวยๆ นะครับ ผมจะเอาออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ดอกงามคักขนาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็ดผึ้งข้าว เอาไปแกงนี่แซ่บขนาดนะครับ หวานจ๊วยเลยนะครับ เพิ่นกำลังเข้าป่ามาหาเก็บเห็ด กำลังหลายคนนะครับมื้อนี้ ต้องฟ้าวเก็บพ่อแม่พี่น้อง ถ้านั้นบ่ทันเพิ่นนะครับ ปานตลาดไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ในป่า คนหลาย เห็ดก็หลาย คนก็หลาย ได้สองดอก ได้สองดอกนะครับ เห็ดผึ้งข้าว มาเก็บเห็ดนะครับ ก็พ้อเห็ดผึ้งนะครับ ดอกใหญ่ๆ งามๆ สวยๆ นะครับพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บเห็ดผึ้งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดู มีแต่ดอกงามๆ เบิ่งดอกใหญ่เพิ่นพุ้นนะ ดอกใหญ่เพิ่นนะ โอ้ ดอกใหญ่คักขนาดพ่อแม่พี่น้อง เห็ดผึ้งนะครับ โอ้ งามคัก ดอกใหญ่คัก มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ผมก็ได้ไปหลายแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดูพุ้นนะ เต็มถุงแล้วเด้อ ทั้งเห็ดกอแดง ทั้งเห็ดผึ้ง ทั้งเห็ดปวกตาบ ได้ไปหลายดอกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พ้อเห็ดกอแดงแล้ว เพิ่นก็ออกเป็นหมู่เป็นหมู่นะครับ เห็ดกอแดง เป็นหมู่เป็นหมู่ เห็ดกอแดงดอกงามๆ นะครับพ่อแม่พี่น้อง มา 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 มาเก็บเห็ดนำกัน ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ออกหม่องละสามดอก สี่ดอกนะครับ ได้ครับ สี่ดอกพ่อแม่พี่น้อง เห็ดกอแดง